มาภาคบ่าย ดูซิว่าภาคบ่าย ภาคบ่าน ภาคบ่าน จะ ไปไหวไหมเพราะว่า เอ่อเมื่อจืน ก็ภาคขั้น แล้วก็เมื่อจานก็ภาคสวรรค์ สูซิว่าภาคบั่นจะไปไหวไหม นะ ถ้าภาคบั่นไปไหวก็ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับณจุดจุดนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า เอ่อ เราจะไปโหเคลี้ยงเลยเหรอเธอพิงกี้ โอ้โหเธอ เธอขึ้นหน้าฟีดฉันไปเลยพิงกี้ เธอไปดูที่อ่าเป็กกี้อีกเอา พิกกี้ เพ็กกี้นี่แม่ยกนะเนี่ย หืม กราบ สวัสดี เพื่อนเจี้ยนทั้งหลายมีรัฐแฟนเพียนและแม่ยกเพกกี้พิงกี้เพราะมีสองท่านที่ ยังไม่ทันทำการแสดงเลยอ่ะก็ได้มอบ อะไรหัวใจ ดอกไม้โยนมาให้กับ ครสอนน้อยก็ ครสอนน้อยๆกราบขอ ขอบพระคุณแม่ยก พ่อยกทั้งหลาย ซึ้งใจมาก โอเค โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยอะล่อไปพันสาม ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมทำภาคบ่ายภาคขั้นภาคสว่างแล้วเนี่ยผมก็ต้องมีภาคบ่าย เพราะฉะนั้นภาคบ่าย คุณเป็นคนกำหนดเกม ผมจะไม่กำหนด คุณเลือกมาห้า เรื่องที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับคอรสอนครับเอาแค่คอรสอนนะอย่าอย่างอื่นนะอย่ามั่วนะ โอ้โหมาถึงคอรสอนคืออะไรเลยอ่าได้ครับ ได้ครับ ข้อที่หนึ่งคอรสอนคืออะไรแม่ยกมีไหมแม่ยก แม่ยกแม่ยกอยากรู้อะไรไหมแม่ยศ คอรสอนคือ อ่า เอ่อ คอรสอนเสริมมาได้ได้คอรสอนเสริมโอเคมีอะไรไหม <coughs> แม่ยกมีไหมครับแม่ยก แจ่วฮ้อน ก็คือ เจ เอส โหนี่เล่าไปเมื่อตอน ภาคชั้นนะ ภาคสวา สาม เอ่อ คอรสอนอ่า bye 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 โชคดีครับ แจ่วฮ้อนไปแล้ว ไม่เป็นไรก็พ่อยกก็ก็ก็แสดงความเอ็นดูผมอย่างหนึ่งแม่ยกก็อย่างหนึ่งไง แม่ยกเขาเปเขาสายเปพ่อยกก็ สายพูด เอาเลยเหลือสามข้อเร็ว มีอีกไหม มีอีกไหมเร็วๆโปเกมอน ไม่เอาใช่ไหมโปเกมอนไม่ได้ไปไหนอยู่อโศกครับ โอเค โอเค ยังไม่มาชื่อเต็มคอรสอโอเคครับชื่อเต็ม ผมจะตอบเฉพาะในคอรสอนนะนอกนั้นก็หากินเอาเองนะ สามแล้ว สามแล้วครับ ได้แต่คบไม่ได้คุยคืออะไรได้แต่คุยไม่ได้คบ เขามาดูคอรสอนไงครับตัวประหลาดครับ เนี่ยพิงกี้ให้อีกแล้วเขาก็ดูอะไรอ่ะดูอะไรดูดูอะไรครับตัว ประหลาดครับ คอรสอนเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือน เอ่อ เพี้ยนรั่วมั่วกาวแป๊กไปรบไม่ขายให้แล้วนะ ไม่งนจงงนมาดมีอะไรอีก กัก อะไรอ่ะหมดยัง เป็น คือคือหน้าจออ่ะคือเหมือนกับลังเกาะกงอ่ะผมอยู่ในกรงอ่ะที่เขามาดูกันอ่ะ โอเคปะพอได้ไหม ถ้าอยู่ในกรงมันก็คงจะไม่ใช่อิสระ แล้วถ้าคุณเลือกที่จะให้มนุษย์ไม่อิสระก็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 อะไรก็ตีความไป แต่ผมบอกแล้วว่าอย่าให้ผมเลยตาตุ่มใช่ไหมครับ อย่าให้เลยนะแข้งอย่าให้ผมเลยตาตุ่มอยู่ตรงนี้ ให้ผมอยู่ใต้ ใต้บาทาท่านให้ผมเป็นยอดหญ้าให้ท่านเหยียบนี่คือตัวผม โอเคนะ เนี่ยคือคอรสอนที่เขามาดูกันครับ ดี วาย ขอบคุณมากแม่ยกอีกแล้ว โอ้โห ผมชอบมากสโกฟิล ใจเย็นแม่ยก ดี วาย บอกชื่อกันบ้างก็ได้จะได้รู้ โอเคนะนี่นี่นี่ นี่นี่ตอบแล้วนะพิงกี้ขอบคุณมากครับโอ้โหไม่ยอมเลิกซาร่าพินตี้อ่าซาร่า ซาลารัตนะครับโอเคอ่าพินตี้พิงกี้อ่าอ่าอ่าเอาให้พ่อยกไม่ยกเขาก่อน ทุกคนเขียนออกแขกมาก่อนเพราะว่าพ่อยกไม่ยกเขาแขวนพวงมาลัยอยู่ อ่ะอ่ะจัดปะ เดี๋ยวผมหาอะไรมากินด้วยไหมเอาไหมแบบต่างประตูดอ่ะ เขากินหนอนกิน เอาเอาแจ่วฮ้อนมากินกันดีกว่าเอาป่ะ รอแป๊บหนึ่งเอาแจ่วฮ้อนมา เพื่อเพื่อเพื่อเป็นเกียรติกับพ่อยกแม่ยกทั้งหลายสักครู่ ได้ครับ ได้ครับ แอลมีหนึ่งนะครับครับ เขาจะมองว่าเราขายของหรือเปล่า นี่ครับ แจ่วฮ้อนยกซกมีคนส่งมาเห็นปะ โอเคนะนี่แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนนะ โอเค ทีนี้เราจะไปดูกันเพื่อนี่เขาส่งมานานเป็นชาติแล้วนะผมเพิ่งแกะเพราะว่าผมเห็นว่า พ่อยกไม่ยกอยู่นี่นะ อ่าสุภาพด้วยนะสุภาพนะเพื่อนเจี้ยนนะ ผมคุยสุภาพเนอะหน้าห้องก็สุภาพกับผมนะคะ พิงกี้ <laughs> เรียกมาปุ๊บ กิติกิติพรม พิงกี้อ่าโอเคนี่คือมือคุณนะพิงกี้ พอพอผมขึ้นมาปุ๊บคุณดีดผงเลยอะ พิงกี้ เธอเป็นคนบอกว่าให้กรีดไม่กรีดเอาจบ ฉันจะให้เธอ เป็นคนเลือกว่าจะให้กรีดเมื่อไหร่เอาดิ ถ้าเธออนุญาตให้กรีดฉันก็จะกรีดอ่ะ เอาดิ ฉันไม่โลภอ่ะฉันให้สิทธิ์เธอเลือกว่าเธอจะกรีดไม่กรีดแจ่วฮ้อนยกซด ฉันให้เธอเป็นคนบอกว่าอ่ะฉันกรีดได้แล้ว เดี๋ยวรอรอพิงกี้ก่อนเขาจะเคลี้ยงเขาจะเคลี้ยงดอกไม้หรือว่าเขาจะให้กรีดก่อนเลย รอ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  รอ อ่ะพิงกี้หาย ไอ้กี่เลยคาเจียนจบโอเค กี่ใกล้ๆ ดูพร้อมกัน โอ้โหแม่จ้านี่นี่คือเครื่องมันแน่ๆนี่นี่นี่ เนี่ย คือน้ำยาแล้วป่ะ แซบฮังซี่ต้องยกสด ชาบูหมูกระทะจิ้มจุ่มอร่อยง่ายที่บ้านคุณยกสดพริกแกงอ๋อนี่พริกแกงครับ อันนี้คืออะไร เฮ้ย นี่คือน้ำซุปน้ำซุปแสดงว่าเราต้องไปซื้อเนื้อเองของผสมที่เป็นพวก เนี่ยตามรูปเนี่ยไปซื้อเนื้อกุ้งปูปลาอะไรเองนี่เป็นน้ำซุป และนี่คือน้ำแกง ที่จะ นัวเข้าด้วยกันโอเคก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนเจื้อนที่ส่งเข้ามาให้ ผมได้เข้าถึงความเป็นแจ่วฮ้อนเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าไอ้แจ่วฮ้อนคืออะไรเขาก็เลยส่งมาให้ก็ ยังไงก็